ยังยังยัง อวยพรหน่อยอวยพรหน่อย
หมายถึงจริงๆ
คิดว่าวันเกิดตัวเองเหรอ
ไม่อวยพรแล้วกันก็ ไม่ต้องคือไม่ได้บอกใช่ไหมว่าวันเกิดวันไหน แล้วก็ทักมาแล้วก็บอกว่าทำไมไม่อวยพรเลย ทำไมไม่ รู้มัน
ต่อยแล้วมั้ยต่อย
ก็ อวยพรเหมือนเดิมก็ขอให้
มือสั่นเนี่ย เหลือตรงนู้น
ก็ขอให้เจอกับคนที่ดี รับรับ
กินหน่อยไหมอ่ะ ถ่ายรูปคู่ ถ่ายรูปคู่ถ่ายรูป
ถ่ายรูปคู่ก่อน
ตรงนั้นรบกวนไม่มุงเข้า
ไม่มุงเข้ามานะครับ
ไม่มุงเข้ามานะคะ
อ่ะ ต้องพี่นัทกัน ไม่ไม่แฟดแดงนะครับ
ไม่แฟดแดงนะคะ
สิงสิงเอิร์ธสิงเอิร์ธกล้องนี้ก่อนถ่ายรูปคู่ก่อน ไม่แฟดแดงนะครับ
แสงแดงนะจ๊ะ